สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะ ที่เดิมเลยเสรีไทยเจ็ดสิบขงเบ้งนั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะเอิญก็จะมาพาทุกคนดูตัวรถนะคะ เป็นตัว MITSUBISHI XPANDER นะคะสำหรับคันนี้ได้รถสีขาวแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะสำหรับตัวรถได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพสวยแบบนี้ไปใช้งานที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านด้วยใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องแนะนำเป็นคันนี้เลย ต้องบอกก่อนนะคะว่าอาเอิญมาพากย์เสียงนะคะ เนื่องจาก เนื่องจากลืมพกไมค์นะคะ ก็เลยต้องมาแก้นะคะ พากย์เสียงเข้าไปเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดพากย์ไปไม่ตรงคีย์นะคะ น่าจะไม่ตรงอยู่แล้ว อ่ะ คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นตัว XPANDER นะคะ กระจังหน้าโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะ โลโก้นะคะ สวยๆนะคะ พร้อมไฟนะคะ ที่จะมีไฟ daytime มาให้ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ราคานะคะ อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เข้ามาดูรถก่อนได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลย ตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมยางที่จะได้เป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้ในส่วนของแม็กทูโทนหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย สภาพยางนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ได้ยางปีใหม่ได้ล้อแม็กเดิมนะคะด้านบนตัวรถนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ อาจจะมีร่องรอยเดี๋ยวเก็บให้นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้นะคะ คันนี้เป็นแบบไฟฟ้าด้วย มีเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะ คันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าภายนอกภายในยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ถ้าเกิดเก็บแล้วนะคะ ก็จะสวยกริบกว่านี้แน่นอนนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ก็จะมีด้านท้ายนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ พร้อมกับตัวไล่ฝ้า แล้วก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ นี่สภาพสวยๆเลย ทะเบียนรถสวยๆ มีกล้องด้านหลังมาให้ด้วย ท้ายของตัวรถนะคะ บอกเลยว่าดูดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าโปรโมชั่นนะคะที่จะให้นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ จองล็อกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นเดี๋ยวเอิญแถมฟรีให้กับผู้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านท้ายของคันนี้เขาไม่ใช่ตัวโช้คนะคะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอ่าอืมคันนี้นะคะ ด้านท้ายเขาจะเป็นแบบแมนนวลแต่ว่าเดี๋ยวติดตั้งไฟฟ้าให้มูลค่ามากถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยนะคะ เดี๋ยวติดตั้งไปให้ฟรีแถมฟรีเฉพาะคนที่ดูมาจาก YouTube นี้และดูมาจากคลิปนี้เลยนะคะ นี่หลังตัวรถเขามีพรมนะคะ ปูมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ภายในตัวรถได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีเพดานนะคะ ที่จะเป็นสีเบจแบบนี้เลย ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาดีจับต้องได้นะคะ ราคาคันนี้นะคะเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้โปรโมชั่นนะคะ ที่เอิญแจ้งไปเลยนะคะ ถ้าดูมาจาก YouTube เอิญนะคะ เข้ามาดูรถก่อนได้นะคะ ตัวรถนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ อันนี้กำลังชี้แจงอยู่นะคะ เรื่องโปรโมชั่นนะ ในคลิปนะคะ เพราะว่าเอิญเอิญมาพากนะ เพราะว่าลืมนะคะ ลืมใส่ไมค์นะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ฟังไม่เข้าใจก็ไม่ต้องอ่านจากปากเอิญนะ อ่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ คันนี้นะคะ ภายในตัวรถได้เป็นสีดำนะคะ กว้างๆเลยนะ เอิญสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ แต่ว่าภายในของคันนี้นะคะ ก็จะกว้างๆแบบนี้เลย นี่มีแอร์บนเพดานมาให้ สี่ ตัวเลยนะคะ เรียงเป็นแถว แล้วก็เป็น manual นะคะ คันนี้ เพดานนะคะ ของคันนี้ก็เดิมๆเลยนะ ภายในกว้างขวางนะคะ คันนี้ได้เบาะหนังสีดำด้วย นี่สวยมาก ใครได้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ ของเอิญมีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะค่ะ ข้างหน้าของตัวรถนะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ ที่จะได้เป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อ๋อ เมื่อกี้นี้จะบอกว่าลืมหยิบกุญแจนะคะ อันนี้ก็ตากล้องหยิบมาให้นะคะ กุญแจของตัวรถ เพื่อที่จะได้สตาร์ทให้ดูว่าเลขไมล์คันนี้นะคะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง ได้รถปี สิบแปด ไปใช้งานนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction power แบบนี้เลย สภาพสวยๆนะคะ จอของคันนี้เป็นจอ touch screen ด้วย นี่ แล้วก็มีกล้องนะคะ มองด้านหลังมาให้เรียบร้อยเลย มีกล้องมาให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะ ใครที่มองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ กว้างขวางนะคะ ที่สำคัญ ขนของขนสัมภาระได้เยอะมากๆเลยด้วย นี่สวยๆเลยนะ อ่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าเครื่องคันนี้เป็นยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าที่เอิญทำที่นี่นะคะ ก็เครื่องรถนะคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ เครื่องเดิมทุกคันเลยนะคะ เพราะว่าของเรานะคะ รับแบบ original เข้ามาเลยนะคะ เดิมๆนั่นเอง นี่ เครื่องแห้งสนิทนะคะ มาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบ น็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงหน้าไม่ไขไม่ถอดเลย นี่ สวยๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเอาลงก่อน ฮึบ ฮึบ มาดูรถจริงได้นะคะ ร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ ขงเบ้งนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่สนใจออกรถคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นอย่างที่แจ้งเลยนะคะว่าแถมฟรีนะคะ สำหรับลูกค้าที่จะออกรถคันนี้นะคะ เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะ ได้ไปเลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวติดตั้งแบบไฟฟ้าให้เลยนะคะ สนใจรีบติดต่อมานะคะ รุ่นนี้สเปคนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ คลิปนี้เอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตสต็อกรถให้กับทุกคนได้ชมอีกสำหรับวันนี้